หัวหน้าเกาพี่ควีน
หัวหน้าเกาพี่ควีนผลตรวจออกมาแล้วหมวกว่ายน้ำใต้รองเท้าที่มีทรายเกาะอยู่นั้นมีส่วนประกอบเดียวกัน
มีโซเดียมคลอไรด์แมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตโซเดียมซัลเฟตแคลเซียมคลอไรด์โพแทสเซียมคลอไรด์เป็นเกลือทะเลหลังจากที่น้ำทะเลระเหย
ตัวอย่างฟองน้ำชุดว่ายน้ำกับน้ำในรองเท้าล่ะ
มีส่วนประกอบของเกลือทะเลครับแต่ยังมีแคลเซียมไฮดรอกไซด์กรดไลโนเลอิกกรดโอเลอิก
ปูนขาวกรดไลโนเลอิกกรดโอเลอิกต่างจากน้ำทะเลของหมวกว่ายน้ำน่าจะเป็นน้ำที่ใช้เพาะเลี้ยง
อย่างเช่นน้ำในบ่อปลา
สระปลาใช้ปูนขาวปรับสมดุลกรดด่างใช้น้ำมันเมล็ดชาฆ่าเชื้อ
ส่วนประกอบของน้ำมันเมล็ดชาคือกรดไลโนเลอิกและกรดโอเลอิกที่มีผู้กำนันเซิงเหวยมีบ่อเลี้ยงปลา
ผู้ตายว่ายน้ำที่ทะเลแล้วทำไมถึงไปที่บ่อปลาล่ะ
ตัวเปื้อนน้ำบ่อปลาไม่จำเป็นต้องไปถึงบ่อปลาอาจจะขนออกมาจากบ่อปลาอย่างเช่นรถขนปลา